วันที่ 11 พฤษภาคม 2567 สว.ชุดพิเศษที่ได้รับการแต่งตั้งและคัดเลือกจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติจะหมดวาระลงแล้ว หลังจากนั้นก็จะมีสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ที่มีที่มาแตกต่างออกไป มาจากการเลือกกันเองในบรรดาผู้สมัคร การเลือกแบ่งเป็นระดับอำเภอ จังหวัด ประเทศ ซึ่งที่มาสว.จากการเลือกกันเองไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์การเมืองไทย รัฐธรรมนูญ 2560 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่กำหนดวิธีการได้สว.จากการเลือกกันเอง การกำหนดที่มาสว.ให้มาจากการเลือกกันเองหมายความว่าประชาชนทั่วไปจะไม่มีสิทธิ์เลือกสว.ที่มาทำหน้าที่พิจารณากฎหมายที่บังคับใช้กับประชาชน ตรวจสอบฝ่ายบริหาร เคาะเลือกบุคคลมาดำรงตำแหน่งศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ เฉพาะผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามกฎหมายและจ่ายค่าธรรมเนียมการสมัครสว. 2,500 บาท จึงจะมีสิทธิ์เลือกสว.สำหรับผู้มีอายุ 40 ปีขึ้นไปมีคุณสมบัติครบถ้วนและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2561 หากสนใจสมัครสว.ไม่ว่าจะเพราะสมัครเลือกเพื่อคนอื่นหรือสมัครเพื่อไปเป็นสว.ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการสมัครสมาชิกวุฒิสภา พุทธศักราช 2567 ได้กำหนดรายละเอียดกระบวนการสมัครและการเลือกสว.ไว้แล้ว โดยวันรับสมัครสว.นั้นจะขึ้นอยู่กับพระราชกฤษฎีกา หลังจากนั้นกกต.จะประกาศวันเลือกสว.กำหนดวันรับสมัครสว.วันที่รับสมัครจะเริ่มขึ้นไม่เกิน 15 วัน นับตั้งแต่วันที่มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกสมาชิกวุฒิสภา และกกต.จะต้องกำหนดกรอบระยะเวลาวันรับสมัครไม่น้อยกว่า 5 วัน แต่ต้องไม่เกิน 7 วัน หากใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของกกต.นะคะ